กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในกับ Five Nights at Freddy's ภาคที่สามนะครับผมนะ เป็นคืนที่สามนะ ซึ่งเมื่อวานผมก็ได้ลงไปแล้วคลิปหนึ่ง <laughs> มันเป็นคืนที่แบบเออหนัก หนักจัดนะครับผมสำหรับคลิปนั้น โอเคมา วันนี้เราก็จะมาสานต่อเป็นคืนเป็นคืนที่สามแล้วกันนะครับผม มาเริ่มเลย คือคือผมจะผ่านคืนที่สามแล้วผมก็จะจบคลิปเลยนะ เพราะว่าผมจะทำแต่ละคืนแต่ละคืนไปเลยนะ มาเริ่มเลย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงปิดอันนี้ก่อน <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องนะครับผม ต้องปิดไว้ อ่าแป๊บนึงนะครับ ขอดูกล้องวงจรปิดแป๊บนึง เอาเสียงลงก่อน เดี๋ยวคลิปผมมันมีปัญหาอีกนะ เพราะว่าเสียงเกมมันดังกว่าเสียงที่ผมพูดไง ต้องรอให้มันอยู่ตรงไอตัวนี้มันอันตราย ผมจะให้มันไปที่อื่นไม่ได้นะครับผม ฟังเสียงนะครับ <laughs> ต้องฟังเสียงมันนิดนึงนะ มันไปแล้ววะ ต้องรอมันมาแคมเก้า ให้มันอยู่ระหว่างแคมเก้า แคมแปด กับแคมสิบแถวนี้ ไม่ให้มันมาใกล้ออฟฟิศจนเกินไป <laughs> ผมกลัว เนี่ยตามันอยู่ตรงนี้เห็นปะ ทุกคนเห็นปะตาขาวๆมัน เนี่ยมันอยู่ตรงซ้ายมือเนี่ย ผมก็กลัวเหมือนกันนะ นี่ตีหนึ่งแล้ววะนี่ตีสองแล้ว แป๊บนึงเสียง ทุกคน เสียงแป๊บนึง เสียงมันทุกคนแป๊บนึง โอ้โหเวรละ เป็นเรื่องแล้วทุกคน ใกล้เกิน เกือบแล้วกูแป๊บนึงต้องรอมันมาแคมสี่ มันมาใกล้เกินไปแล้ว โอเค รอมาแคมสี่ได้แล้ว มันเคลื่อนไหวบ่อยมาก ต้องรอมันมาแคมสิบเชื่อแล้วเป็นเรื่องแล้วครับผม ต้องรออู้ผมกดผิดแล้ว เป็นเรื่องแล้วฮะกูเรียบร้อยปะเนี่ย ต้องรอมันมาแคมสี่อย่าให้มันมาแคมสองอีเป็นเรื่องแล้วครับ ทุกคนไอ้เชี่ยออกไป เชี่ยแล้วมันจ้องหน้าผม
Hello?
เชี่ย มันไปไหนแล้ววะ ทุกคน ตีห้าแล้ว
Hello?
เป็นเรื่องแล้วทุกคน มันอยู่ไหนวะ ตีห้าแล้วทุกคนเฮ้ยสัตว์ มันจะมาป่ะ มันจะมาไหมไอ้เชี่ยกูผ่านไอ้เวรเอ้ย เกือบ เกือบไม่รอด เกือบฮะโอ้โหตีห้าพอดีเลย โอเคมาเล่นมินิเกมก่อน ขอเล่นมินิเกมก่อนแป๊บนึงเล่นเป็นชิก้า ไปตามไอ้ ตัวม่วงๆไป ตามไปนะครับผม กูโดนแยกชิ้นส่วนเหมือนกับตัวอื่นแน่นอนดูจากทรงละ ไปเดินไปดิ โดนแยกชิ้นส่วนเหมือนกันมาแยกตรงนี้ โอเค <sighs> ผมยังไม่อยากไปเล่นมินิเกมมันนะ คืนที่สี่ละ แป๊บนึง ผมต้องคอยระวังมันไม่ให้มันมา คืนที่สี่นี้น่าจะโหดกว่าคืนที่สาม ดูจากทรง เรียบร้อยเคลื่อนไหวบ่อยมากอย่าเพิ่งเคลื่อนไหวสิครับพ่อหนุ่ม ไอ้สปริงแทร็ปเออใช่โอ้โห นึกชื่อมันออกละ ไอ้สปริงแทร็ป มันมา เอ้ย มันมาเร็วเกิน เป็นเรื่องแล้วอยู่ตรงนี้ โอ้โห แล้วจะหลอกล่อมันยังไงครับเนี่ย เป็นเรื่องแล้วฮะโอ้โห มันมาอยู่หน้าออฟฟิศผมเลยว่ะ ทุกคน แล้วจะทำยังไงอะ ล่อมันยังไงครับ
Hello?
ล่อมันยังไงเนี่ย อีเวนเอ้ย แป๊บหนึ่ง อีสัตว์ เป็นเรื่องแล้วฮะ
ยิงเนี่ยบาดนี้เดี๋ยวไม่ยิงเลย
อืม เป็นเรื่องแล้วอุ้ยเย้ยไปเลยว่ะ ไอ้เวมันเข้ามาปะเนี่ย เป็นเรื่องแล้วกู โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมา ต่อ อี พี หน้าครับผม เอาให้จบ อี พี หน้า ไปละ